สวัสดีครับ เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมๆกันนะครับ ตู้เย็นtoshibaนะครับ ผมได้มา 3,700 กว่าๆนะครับ ตัวนี้ 6.4 คิวนะครับ ลาซาด้า ชอปปี้ หาดูตอนโปรลดราคากันนะครับ โอเค ข้างล่างมันจะมีขาให้ปรับระดับนะครับ ตัวนี้ 6.4 คิว มันจะมีราคาใกล้ๆกันอยู่ 2 ตัวนะครับ 3,000 กว่าๆเนี่ย 3,500 บวกลบเนี่ย มันจะมี 5.2 กับ 6.4 ที่ราคา 3,000 กว่าบาทนะครับ ลองดูว่าเราได้โปรตอนไหนนะครับ ผมได้โปรส่งฟรีกับส่วนลด 15% นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน เดี๋ยวเทียบส่วนสูงก่อนนะครับ ผมสูง 175 ก็ อยู่ใต้อกนะครับ ความสูง มันบุบสลายอะไรไหมนะครับ ลองหมุนดู ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังมีถาด รองน้ำแข็ง ถาดรองให้น้ำแข็งมันละลายมาประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไร อันนี้สายไฟนะครับ เผื่อพี่ๆช่างนะครับ อยากเห็นสเปคนะครับ วงจรเทียบสเปคต่างๆนานาลองแคปจอไปดูนะครับ รุ่นนี้ อันนี้ด้านหน้าที่ฝานะครับ ก็ฉลากประหยัดไฟนะครับเนี่ยนะครับtoshibaนะครับ รุ่นนี้นะครับ 6.4 คิว ดูด้านในกันครับ อันนี้ก็เป็นมือเปิดนะครับ ดึงออกมา เห็นพร้อมๆกันเลยนะครับ ช่องฟิตนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับ ผมซื้อตู้เย็นผมจะไม่ซื้อแบบ 2 ประตูบนล่างหรือเปิดออกมา เป็นฝา2ฝาตู้เย็นอันนั้นไฮโซแบบนั้นผมไม่เอาแล้ว ผมเอาแบบง่ายๆโง่ๆเป็นตู้เดียวแบบนี้ข้างบนเป็น ช่องฟิตพอน้ำแข็งมันเต็ม ผมก็มากดละลายเอง แล้วก็เอาน้ำเททิ้งที่ด้านหลังจบ คือกลไกมันไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้ากลไกมันซับซ้อนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในมันจะเยอะ เมื่ออุปกรณ์เซ็นเซอร์มันเยอะ โอกาสที่มันจะเสียก็เยอะขึ้นถูกต้องไหมครับ สมมติอันนี้มันมีหน้าที่เย็น เย็นเราก็มากดละลายจบ แต่พวกไอ้ กลไกเยอะๆมันจะทำงานอัตโนมัติ อันที่1ไปเจออันที่2อันที่2ไปเจออันที่3อันที่3ไปเจออันที่4อันที่4ก็วนลูปมานะครับ ถ้าระหว่างทางเซ็นเซอร์แต่ละอันที่มันพ่วงกันนะเสียตัวเดียวมันจะกระโดดไปฟังก์ชันอื่นไม่ได้ แล้วมันก็จะพัง เพราะฉะนั้นแล้วกลไกน้อยๆ เซ็นเซอร์น้อยๆ ความเสี่ยงที่จะเสียก็มีโอกาสเสียน้อยนะครับ ก็มาดูนะครับ อันนี้ก็เป็น ถาดเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับ มีชั้น นับแต่ข้างล่างเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็แช่ผักผลไม้ก็ไม่ได้ใหญ่นะครับ ประมาณครอบครัวครับ 3 คน 4 คนนี้เริ่มจะตึงๆแล้วนะครับอยู่กัน 2-3 คนเนี่ยถือว่าพอได้ หรือสำหรับคนที่ไม่แช่อะไรเยอะนะครับบ้านที่ไม่ต้องเอาของมาหมกในตู้เย็นอ่ะแต่บ้านไหนที่ชอบเอาของหมกในตู้เย็นเนี่ยผมว่าไม่พอ นะครับ ที่แบบว่ากินอะไรก็เช้ากินไม่หมดเอามาหมกเที่ยงก็ไม่เอาเที่ยงก็ไม่มาคุยกินนะเที่ยงก็ไปซื้อใหม่เอามาหมกเย็นก็ไปซื้อใหม่เอามาหมก <laughs> หมกเป็นอาทิตย์เป็นเดือนอ่ะอันนั้นไม่พอแน่นอนนะครับอันนี้ก็ชั้นนะครับก็ปรับระดับได้หลายระดับอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ลงมาข้างล่างนี้ก็ได้อ่ะ มี1ชั้น2ชั้น3ชั้นแล้วก็เป็นลิ้นชักนะครับแล้วก็เป็น ช่องฟิตเนาะมีที่ทำน้ำแข็งให้1อันนะครับ ข้างในมีอะไรไหมเอ่ย ลองดูนะครับ อันนี้ก็ปรับความเย็นนะครับได้ถึง6ระดับเนาะดูช่องแช่ไข่ ไม่มีถาดใส่ไข่ให้เนาะ ไม่มีถาดใส่ไข่นะครับหรือว่ามี แล้วผมไม่เห็นไม่มีนะ มีคู่มือ ไอ้นี่มันจะแกะออกได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ มีชั้นบนนะครับ ชั้นที่2ชั้นที่3แล้วก็ชั้นที่4ประมาณนี้อันนี้น่าจะแช่ขวดน้ำสูงๆนะครับ อันนี้ก็กระป๋องโค้กกระป๋องอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วเดี๋ยวผมลองเสียบปลั๊กดูครับ โอเคเสียบปลั๊กไฟหลอดไฟจะอยู่ใต้นี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสวิตช์นอกประตูมาชนสวิตช์ตรงนี้ปุ๊บไฟจะดับ น่าจะประมาณนี้ครับ ก็ อันนี้เนาะน้ำแข็งก็น่าจะละลาย ลงมาลงช่องนี้ลงไปด้านล่าง ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คือตู้เก่าผมก็ยังใช้ได้นะ ไอ้ตัวนี้น่าจะ10 กว่าปีแล้วนะครับเหมือนกันชั้นเดียวเหมือนกันเป็นไดสตาร์แต่ข้างล่างคือข้างล่างขอบข้างล่างอ่ะ ขอบตรงเนี้ย มันผุแล้วนะครับผุเป็นสนิมยุ่ยหมดแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยนะครับอย่างที่บอกพอมันเป็นน้ำแข็งเยอะๆหนากว่านี้หน่อยผมก็จะละลาย นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่าง นะครับมันยังใช้ได้อยู่นะตู้เย็นนะแต่ข้างล่างมันไม่ไหวแล้วนะครับ นะ ยี่ห้อนี้ยังผลิตอยู่รอไม่แน่ใจนะครับไดสตาร์ เนี่ยนะครับ มันไม่ไหวแล้วมันก็พอใช้ได้นะครับแต่ก็ซื้อมาใหม่เถอะพอดีได้โปรพอดีนะครับ โปรมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ 3,000 กว่าบาทยิ่งถ้าใครได้ส่วนลด 20% แล้วส่งฟรีน่าจะได้ถูกกว่าผมอีกนะแต่ผมไม่รอแล้ว <laughs> กลัวตรงนี้มันผุทะลุไปนะครับก็โอเคราคาสมเหตุสมผลนะครับ 3,000 กว่าบาท ของเราเป็นรุ่นนี้นะครับ GRC 189F เดี๋ยวถ่ายคู่มือไว้หน่อยนะครับ นี่นะครับของเราเนี่ยนะครับ 189F นะครับ ปุ่มละลายน้ำแข็งตรงกลางปรับอุณหภูมิรอบๆนะครับ0หยุดทำงาน1เย็นน้อย2 3เย็นปานกลาง4 5เย็นมาก6นี่เย็นจัดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้ไม่ใช่รุ่นเราไม่ใช่รุ่นเรา ทีนี้ผมสงสัยช่องวางไข่ทำไมของเราไม่มีนะครับเพราะว่าของเราเป็น 189F มันน่าจะเป็นแค่เป็นแผงกั้นเฉยๆถ้าช่องวางไข่มันน่าจะเป็นรุ่นอื่นนะไม่เป็นไรไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้อ่ะหลอดไฟ 189F อ่ะเนี่ย 189F เราใช้หลอดสเปค E14 240 โวลต์ 15 วัตต์ นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกัน สเปคหลอดไฟอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรละนะครับประมาณนี้ครับ